สำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นลาเต้นมเหนียวนะคะ เขาได้รสชาติกาแฟที่ค่อนข้างเข้มข้นค่ะ เหมือนแบบมีความแบบหนืดๆอยู่ในปากประมาณ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นลาเต้นมเหนียวนะคะ หรือว่าแล้วแต่คนจะตั้งชื่อได้เลยนะคะ เป็นเอสเปรสโซ่นมเหนียวก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ค่ะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหน่อยจะเอากาแฟสดเนี่ยค่ะ มาทำเป็นนมเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวัตถุดิบนะคะ เรามีอะไรกันบ้างเนาะ ทีนี้ค่ะวัตถุดิบนะคะ กาแฟที่หน่อยใช้ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ของ Oriental Coffee นะคะ เป็น Extra Strong เนาะ ซึ่งหน่อยก็จะเลือกใช้เป็นกาแฟคั่วเข้มนะคะ แล้วก็เป็นกาแฟ blend ด้วยนะคะ เพื่อให้เขามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นผงธัญพืชนะคะของ Smart Nerd ค่ะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะจะเป็นนมมะลิค่ะ นมข้นหวานตามมะลินะคะ ซึ่งหน่อยก็จะไม่ผสมเป็นนมผสมเนาะ ปกติทั่วไปค่ะของ Oriental Coffee นะคะ เราก็จะใช้เป็นนมผสมนะคะ แต่วันนี้ค่ะหน่อยจะเอานมข้นหวานค่ะเพียวๆเลยนะคะ เพื่อที่จะมาทำสูตรตรงนี้นะ แล้วหน่อยก็จะใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะ ตัวนี้ค่ะเราชอบยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นได้เลยนะคะ แต่หน่อยใช้เป็นของ M Milk นะคะ โอเค ทีนี้ค่ะหน่อยก็จะมาแชร์เป็นสูตร 16 ออนค่ะ แล้วก็แก้ว 22 ออนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะไปทำกาแฟค่ะ หน่อยจะใช้เป็นกาแฟ 2 ช็อตนะคะ แล้วก็ดึงน้ำออกมา 2 ออนค่ะ แต่วิธีการทำกาแฟนะคะ เราจะไม่ให้ช็อตกาแฟของเราค่ะ มีลักษณะที่น้ำไหลเหมือนปกติทั่วไปนะ แต่เราอยากจะให้กาแฟตัวนี้ค่ะ มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็คือไหลเป็นสายเล็กๆค่ะ หรือว่าระยะเวลากาแฟนะคะ มันจะโดสขึ้นไปอีกเนาะ หรือว่าโอเวอร์นะคะ ซึ่งกาแฟนะคะที่หน่อยปรับไว้ค่ะ หน่อยก็จะปรับไว้ค่อนข้างละเอียดมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็ปริมาณกาแฟค่ะจะเยอะกว่าปกติหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาไหลสายเล็กๆค่ะ แล้วเราก็กดได้เลย ซึ่งวิธีการตรงนี้นะคะที่หน่อยจะดึงออกมาค่ะ หน่อยก็จะดึงออกมาให้ได้น้ำกาแฟ 2 ออนก็จริงค่ะ แต่หน่อยจะรวมครีมมาด้วยนะคะเนาะ พอเราได้ครีมมาเสร็จปุ๊บเราก็กดออกได้เลยนะคะ กดหยุดได้เลย นี่เลย หน่อยก็จะปรับกาแฟนะคะ ให้รู้สึกว่าไหลช้ามากๆค่ะ แล้วก็มีความเข้มข้นที่แบบเยอะมากๆนะคะ หน่อยก็จะเอาแบบ 2 ออนค่ะ แบบว่ารวมครีมมาด้วยนะคะ ขอให้เก็บแตะๆหน่อยนึงเนาะ จึ๊บ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ตัวผงธัญพืชนะคะ หน่อยก็จะใช้อยู่ที่ 3 ช้อนค่ะ 3 ช้อนแบบพอดีพอดี ช้อนหนึ่งประมาณ 7 กรัม แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใช้ตัวนี้ เยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้แค่ประมาณสัก 2 ช้อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าความเข้มข้นหรือว่าความเหนียวของเขาเนี่ยค่ะ มันก็จะน้อยลงนะคะ หน่อยก็ใส่มาเลยฟึบ แต่ตัวนี้เราสามารถใส่ได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าของเขาค่ะเป็นผงธัญพืชค่ะ แล้วมันก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ มันจะไม่ได้แบบ มีความเป็นครีมเทียมหรือว่าเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าแคลอรี่สูงนะคะ เราก็คนแบบนี้ไปเลยค่ะ เขาก็จะมีความแบบหนืดๆหน่อยนะคะ เราก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ นี่เลย พอได้เข้ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่นมข้นหวานนะคะ เอาความหวานแบบปกติก่อนเลยค่ะ หน่อยก็จะใส่มาที่ 1.5 นะคะหน่อยก็จะใส่อยู่ที่ 1.5 นะคะ ปึ๊บ นี่เลย เนาะ ปกติลักษณะของนมเหนียวอะค่ะ เราก็จะได้ความหวานตัดอยู่แล้วเนาะ แต่เดี๋ยวเราก็จะไปใส่นมสดด้วยนะคะ มันจะหวานแบบกำลังโอเคเลยค่ะ นี่เราก็จะได้แบบความแบบหนืดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของ 16 ออนนะคะ เดี๋ยวหน่อยขอวางไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะไปทำสูตรแก้ว 22 ออนนะคะ แบบนี้นะคะ แก้ว 22 ออนนะคะ หน่อยก็จะดึงน้ำออกมาประมาณ 3 ออนนะคะ ใช้กาแฟ 2 ช็อตเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าของเรานะคะ รวมครีมมาไปด้วยเนาะ ค่ะ พอเราได้ช็อตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดึงน้ำกาแฟกันเลย กด 3 ออนค่ะ สายกาแฟของเราก็จะ ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ โอเคค่ะ รวมครีมมานะคะ ได้ 3 ออนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เราก็จะได้ช็อตเข้มๆแบบนี้เลยเนาะ แล้วเราก็จะมาใส่ตัวผงธัญพืชอีกเหมือนเดิมนะคะ ผงธัญพืชนะคะ จากปกติค่ะแก้ว 16 ออนนะคะ หน่อยจะใช้แค่ 3 ช้อนเนาะ แต่ทีนี้ค่ะ พอเป็นแก้ว 22 ออนค่ะ หน่อยจะเพิ่มมาอีก 1 ช้อนนะคะ เป็น 4 ช้อนค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอุ๊ยมันมีความมันเยอะเกินไปนะคะ หรือว่าตัวผงธัญพืชแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีความเป็นนมเยอะเกินไปค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะลดลงได้นะคะ แต่ที่หน่อยใส่เยอะขนาดนี้ เพราะว่าเขาเป็นผงธัญพืชนะ มันจะละลายน้ำอะค่ะ ได้เหลวกว่าปกติทั่วไปนะคะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ จากปกติค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนนะคะ จะ 1.5 นะคะ หน่อยก็จะใส่มาที่ 2 ออนเลยค่ะ ข้างละออน 1 ออน 2 ออนค่ะ เขาก็จะมีความเหนียวเกิดขึ้นมานะคะ พอเราวางไว้สักพักค่ะ ตัวนี้ค่ะ มันจะมีความหนืดมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความแบบเหนียวขึ้นนะคะ เนาะ โอเคค่ะนะคะ หน่อยก็จะใช้นมสดนะคะ อยู่ที่ 2 ออนค่ะ สำหรับสูตรแก้ว 16 ออนนะคะ เราก็เทมาเลย นี่ค่ะ 2 ออนนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ แก้ว 22 ออนนะคะ หน่อยจะใช้อยู่ที่ 3 ออนค่ะ นะคะ เนาะ เดี๋ยวหน่อยก็จะเอาไปใส่น้ำแข็ง นะคะ เดี๋ยวเราก็ลองมาเทกันเลยค่ะ ชื้อ นี่เลย เขาจะมีความแบบเหนียวเหนียวแบบนี้นะคะ อันนี้หน่อยต้องบอกว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างแบบเข้มข้นมากๆนะคะ เนาะ ใครชอบแบบนมสดมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เราเพิ่มนมสดไปด้านหน้าได้เลยนะ หรือใครจะเพิ่มเป็นวิปปิ้งครีมก็ได้นะคะ ตรงนี้ แก้ว 22 ออนค่ะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตั้งชื่อว่าเป็นลาเต้นมเหนียวแล้วกันนะคะเนาะ เพราะว่าเขาใช้นมที่ค่อนข้างเยอะค่ะ มีผงของธัญพืชด้วยนะคะ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มที่แก้ว 16 ออนกันก่อนนะคะ แต่สีเขาค่อนข้างที่จะเป็นลาวาแบบไหลลงมาเลยนะ เขาได้รสชาติกาแฟที่ค่อนข้างเข้มข้นค่ะ แล้วก็มีความแบบเป็นเหมือน ความเป็นธัญพืชอะค่ะ เขาแทบแบบไม่มีเลยนะ มันเหมือนแบบกินนมกับกาแฟอะค่ะนะคะ แล้วก็ลักษณะคล้ายๆกับความเป็นลาเต้ แต่ว่าน้ำหนักของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบติดปากมากๆเลย ก็คือ body ของทั้งนมด้วยนะคะ body ของทั้งตัวแบบกาแฟนมเหนียวนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะเหมือนแบบมีความแบบหนืดๆอยู่ในปากประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอร่อยค่ะ ความหวานจะไม่ค่อยหวานเกินไปนะคะ จะออกแนวอารมณ์แบบหวานกลางๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานมากกว่านี้นะคะ ก็แนะนำให้เพิ่มหวานได้นะ เดี๋ยวเราไปแก้ว 22 ออน แก้ว 22 ออนซ์ก็จะเหมือนแก้ว 16 ออนซ์เลยค่ะ รสชาติไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะคะ หน่อยว่าทั้ง2สูตรเนี้ยคือแบบโอเคเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครลองไปทำตามนะคะ แล้วก็ได้ยังไงนะคะ ลองมาแชร์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หน่อยก็จะหวังว่าทุกคนนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะ ก็เพราะว่าเป็นสูตรกาแฟนะคะ ที่หน่อยแบบคิดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะทำมาจากผงธัญพืชด้วยนะคะ มีผงธัญพืชแบบนี้ค่ะ มันจะดีต่อสุขภาพนะคะ โอเคค่ะ ก็ยังไงนะคะ ใครอยากจะให้หน่อยมาแชร์คลิปอะไรค่ะ หรือว่ามีความรู้อะไรนะคะ อยากให้หน่อยมาแชร์ค่ะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวหน่อยก็จะทำคลิปแบบนี้ค่ะ ดีๆไว้ให้ได้ชมกันนะคะ ยังไงนะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ดูก่อนใครด้วยค่ะสำหรับวันนี้หน่อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลาเต้นมเหนียว